การลงจังหวะ หรือสไตล์นะครับใน พี เอส อาร์ อี สามเจ็ดสาม นะครับ ก็ ต่อตัวมือถือนะครับเข้ากับตัวคีย์บอร์ดของเรานะครับ เสร็จปั๊บไปที่ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน ห้าสิบหก กดตัวฟังก์ชันย้ำๆนะครับ ไปจนถึง ห้าสิบหก กด yes นะครับ เพื่อให้ เหมือนเหมือนเราเปิดความจำอ่าในตัวเครื่องของ อี สามเจ็ดสาม นะครับ ให้มันทำงานนะครับ ก็มาที่มือถือเรา ไปที่ไฟล์ในเครื่องนะครับ ไปที่ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ผมลงไว้ใน ดี ซี ไอ เอ็ม นะฮะ แล้วนี่เป็นไฟล์ที่มีสไตล์อยู่ ผมลองเอา ตะลุงลง กดค้างไว้ครับ เลือกย้าย ไปที่ที่เก็บข้อมูลมันจะเป็น ยู เอส บี หนึ่งนะครับในเครื่องนี้ ย้ายมาที่นี่ มาดูซิตะลุงมาหรือเปล่า นี่ตะลุงมาแล้ว อ้าว เสร็จแล้ว วางมือถือไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ กลับมาที่ตัวเครื่อง อี สี่ เจ็ดสาม นะครับ เอ้ย อี สามเจ็ดสาม กด no ข้างเลขศูนย์ทางซ้ายมือ สีเทา ปึ๊บ อ่า จังหวะตะลุงที่เราเลือกเนี่ย กำลังถูกเขียนลงในความจำของตัว สามเจ็ดสาม นะเสร็จแล้วกดฟังก์ชันอีกหนึ่งที่ ไปที่ฟังก์ชัน ศูนย์ห้าเจ็ด ครับผม อ่า อันเนี้ยจะเป็นสไตล์ register เราก็เลือก กดบวกลบนะฮะ เลือก อ่า ตะลุงมาแล้ว กดเลขศูนย์นะครับ แล้วเขาจะถามว่า จะโหลดลงที่ สไตล์ สองศูนย์เจ็ด ใช่ไหม อ่า เราก็กด ศูนย์อีกทีหนึ่ง พอถามว่า โหลดจริงๆใช่ไหมอ่ะ เราก็ตอบ yes ไปครับ เสร็จปุ๊บ รอเครื่องโหลดสักครู่ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปเช็คที่คำว่าสไตล์ กดสไตล์ กดบวก อ่า นี่ตะลุงมาแล้ว เราก็ลองเล่นดู กด Add Com กด Play ดูครับ อ่า ตะลุงมาแล้ว อ่า ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วการลงจังหวะก็มีประมาณนี้ครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ